กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แมวได้จับนกมาตัวหนึ่ง แล้วแมวก็นั่งกินนกจนอิ่มเหลือแต่กองขนกองไว้ ทันใดนั้นมันก็หันมาเห็นหนูวิ่งผ่านมา มันตะปบหนูไว้ได้ แต่ในตอนนั้นแมวยังรู้สึกอิ่มมาก จึงคิดว่าจะเก็บหนูไว้กินในตอนเย็น มันจึงวางหนูไว้ที่กองขนนก จากนั้นแมวก็ออกไปเดินเล่น แต่ทว่าหนูตัวนั้นแต่เพียงแต่สลบไปยังไม่ตาย พอเจ้าหนูรู้สึกตัวก็พยายามขยับตัวจะคลานไปที่รัง แต่รู้สึกประหลาดที่ลำตัวด้วยพอมองมองที่ลำตัวก็เห็นมีขนนกอยู่ พอกระพือปีกก็บินได้
เออ หนูมีปีกตัวนี้จึงบินไปที่กลุ่มนก และขออยู่กับนก และขอแต่งงานกับนางนก นางนกบอกว่า ฉันจะไม่แต่งงานกับเธอหรอก เพราะรูปร่างเธอช่างน่าเกลียดจริงๆเหมือนพวกหนู จากนั้นหนูมีปีกก็บินกลับไปหาฝูงหนูเพื่อขออยู่กับหนู
ฝูงหนูก็พากันขับไล่หนูมีปีกไม่ให้อยู่ด้วย หนูมีปีกรู้สึกอับอายยิ่งนัก ที่ทั้งหนูและนกไม่มีใครยอมรับตน จึงต้องซ่อนตัวอยู่ในตอนกลางวันไม่ให้ใครเห็น และมันจะออกมาตอนหากินตอนเฉพาะตอนกลางคืน ปัจจุบันเราเรียกหนูมีปีกนี้ว่าค้างคาว